สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอิหยังครับผม ว่าสิเป็นอิหยังครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ สิเห็นบ่เห็นนะครับผม เห็นหยังบ่ครับ อันนี้หนึ่งลำครับ แบบงามครับผม อ๋อ นี่อีก อุ้ย นี่ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ งามบ่ครับ พี่น้อง อันนี้ก็ทรงผ้าไทยครับ ทรงผ้าไทยหางยาว ตอนนี้มีอยู่สี่ลำครับ อ๋อ ข้างล่าง ตัวนี้ ลายสาดไทย อันนี้สีฟ้าครับ แล้วก็สาดไทยคือกันครับ อันนี้ข้างล่างนี่น่าจะเป็นถุงปูนครับ อ๋อ โอ้โห ธนูนี่ดังดุอันครับ สวยงามครับผม โอ้ อยากให้เห็นของแท้นะครับ อยากเห็นของแท้เลย หางยาว พลิ้วไหวครับ สวยงามครับ หาเบิ่งยากครับผม สมัยนี้ ถ้ามักคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนำแหน่นะครับ ให้มันพอ 1,000 ไลค์นะครับ 1,000 ซับ สวยงาม โอ้ย งาม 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 สำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะครับ